สวัสดีครับวันนี้ GoldenEye Gaming หรือตาทองคำ เกมมิ่ง ก็จะมา vlog ที่สยามหลังการแสดงนะครับผม ก็เรามีภารกิจกันตอนนี้คือไปตามหาป๊อปสยามเนาะ
เออ ตามนั้นแหละ
ใช่ ใช่ครับเราจะไปตามหาป๊อปสยามกันไม่เจอก็เกอก็รอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ครับ
แต่ก่อนเราจะไปหาป๊อปสยามเนี่ย
ไปทางนู้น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 
เอ้ยไปทางอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนละทางกันไอ้เวนต้องออกทางนู้นไอ้เวนโง่
ต่อยแม่ง
ไอ้เวน อันนี้คือ อาร์ตี้เจ็ดเก้าโอเยเอ้ยโอเคนะครับผม
เยตุ๋นอะไรแบบ
ไอเวน ตอนนี้เราก็อยู่สยามสเคปนะครับหลังจากเราแสดงเราได้มาอบรมการแสดงกันอย่างเหน็ดเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยด้วยซ้ำสนุกด้วยซ้ำ
แม่งนอนอยู่ในแม่งนอนอยู่ในไอ้นี่
ก็กูสบายอะก็มันสบายของกูอะเรื่องกูทำไม
อืม
เอ้ยไม่อยู่แถวไหนวะ
พี่ป๊อปแกอยู่ประมาณกลางสยามสแควร์ถึงสเคป เฮ้ยไม่อันอยู่ประมาณตรงกลางกลางนู่นเลย
เดี๋ยวเจอพี่ป๊อป ไอดอลกู
ป๊อปอะไรครับปอบสยาม
บอกเลย ไม่ป๊อปปองกูล
ไอสัตว์คนละป๊อปสักพักไปป๊อปปองกูลมาจริงกูลั่นนะ
เอ้ยก็ดีเดี๋ยววะขอไม่ขอแล้วเสร็จก็จบละ
เออไปขอลายเซ็นใส่ซีดีชุดแคลอรี่บลาบลาของเขา
ที่เดินมีกูทำเฮียอะไรของมึง
ก็เขาเดินอะ
อันนี้ก็คือสภาพตอนเย็นมึงหายไปรอบๆดิ
นั่นแน่
ก็ตอนนี้เราอยู่ในจุดอ่า ตรงการที่พี่ป๊อปแกอยู่นะเราจะไปเดินหาพี่ป๊อปแต่ว่าพี่ป๊อปแกอยู่ไหนกันแน่
ใช่เราต้องไปหาจุดคนที่คนเยอะๆเขาถ่ายรูปกันอยู่
เราหาพี่ป๊อปกันก่อนดีกว่า
ใช่เราต้องไปหาพี่ป๊อปสยามกันก่อน ถ้าคุณเจอป๊อปสยามคุณจะพูดว่าอะไรคำแรกครับ
พี่ป๊อปครับ พี่ป๊อปฝากค่าตัวกี่ล้านนะครับ
<laughs> สักพักเจอกูอยากให้เจอมากเลยกูอยากเจอมากเลยเพื่อน อุ้ยวงตี เฮ้ยวงนี้เจ็บอ่ะดิ
ฮะทำไมวะ
วงนี้เจ็บอ่ะดิ
ทำไมวะ
โดนตี
เฮ้ยอะไรไม่เข้าเรื่องมึง
ท่าสยาม
อีพวกนี้หรอ
แล้วป๊อปสยามอ่ะ
นั่นดิหายไปไหนวะ
นั่นสิหายไปไหนวะปกติเขาอยู่แถวนี้นี่ ใช่ไหม
มั้ง
ใช่แหละแถวนี้แหละ แต่เขาจะอยู่แถวๆเชสเตอร์
นี่ไอเชสเตอร์เนี่ย
ใช่ใช่แต่ปัญหาคือเราหาเขาไม่เจอ เขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่
เป็นบุคคลที่หายากมากเลย ระดับหา
หา
เอส เอส อาร์ บวก เราดับทุกอย่างสู้เลย
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
เหรอ
นี่เคแบงค์ เนี่ยเคแบงค์
กูนึกว่าเจอพี่ป๊อปไอ้เหี้ย
ลงละคร ป๊อปเลยครับป๊อปปองกูล
นี่พี่ป๊อปวิ่งเข้าไปหาละ
ไหนว่าพี่ป๊อปหาไม่เจอ อาจจะกำลังออกมาหรือเปล่า
ไม่รู้เราไปนี่กันไปเราแวะไปพารากอนก่อนไป
ไหนพารากอนวะ
นี่เดินจากตรงนี้ก็ทะลุไปนู่น
โอ้โห
จะเรื่องเยอะ
โว้ย
กูดูได้
เดินระหว่างนี้ก็อาจจะเจอพี่ป๊อปก็ได้ อาจจะเป็นป๊อปปองกูลหรืออาจจะเป็นป๊อปสยาม แต่
เคยเจอเคยกับเจอพี่แป้งนะแต่ก็ไม่เจอ
พี่แป้งอะไรแป้งซีบิงอะ
เออ
กูเคยเกิดเกือบเจอลักกี้ทีอยู่ก็ก็ถ่ายรูปลง open chat ว่าอยู่อยู่ที่ที่คุ้นเคยกูก็เลยบึ่งไปเซ็นทรัลเว้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
พี่เขาบอกว่ามันอยู่เซ็นทรัล รู้ไหมแล้วเขาอยู่ไหน เขาอยู่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
นั่นพี่ป๊อปเปล่าวะ
นั่นก็ ไปไหน
แป๊บ
ไปไหน มึงจะไปไหน
ไป เผื่อเจอไง
อะไรของมึงกูบอกว่าเดี๋ยวค่อยเดินมา
จริงเราว่าเราว่าการการดูแล้วรู้สึกแล้วสามารถตกตะกอนออกมาได้ว่าเราเห็นอะไรจากสิ่งนั้นอะคือสิ่งที่สำคัญเป็นอีก step หนึ่งในการที่แบบว่าไม่ใช่แค่ดูแล้วรู้สึกอย่างเดียว แต่พอเรารู้สึกแล้วเราสามารถกลั่นกรองมันออกมาได้อะแล้วมันมันสามารถเป็น element ของเราในการให้เรานำมาสื่อสารกับทุกคนต่อไปได้อะเอออันนี้เราว่าเป็นอีก step หนึ่งที่ ข้างหน้าทุกคนน่าจะได้ลองทำมันดูเออแต่แต่วันนี้ให้ให้ลองได้มาลองดูงานเออในแบบแล้วก็ได้ร่วมกับเวิร์กช็อปที่เราทำเป็นการสื่อสารเบื้องต้นไปอะไรอย่างนี้เออคิดว่าน่าจะปูเป็นเป็นเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เปิดทางปูให้ทุกคนได้
ลมโบกโบยมา ร้าวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นละคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงระเรือและสำราญหมู่มวลวิหกบินหกมาตารังนอ เฝ้าเธอที่จอ เหมือนชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานซาบ จับใจ ไหนขอเสียงแสดงพลังก่อนนะฮะ มีแค่นี้เหรอขออีกทีหนึ่งสองสาม และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาน้ำใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เลิศเลิศฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นระคนมนตา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินหกมาตารังนก
ก้อย ไอ รอยฝันล่าสุดอะเธอจะทำรูปอะไรนะ โดเรมอนดีปะ อุ้ย ดีอะหลอกเด็กได้เยอะชัวร์
จบงานนี้แล้วไปทำอะไรต่ออะ
ว่าจะไปแจกของให้เด็กที่โรงเรียนอะ
เออถามจริงๆนะทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ
เราอยากให้เซียนกงมันดีขึ้นไง
เหี้ยปัด มองหาแม่งงอ
เฮ้ย
พวกมันสองคนคบกัน ไอ้เฉิน กับมันรักกัน ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้ ชิบหายกันหมดแน่
ไอพี
ก้อยไปทำอะไรวะ อย่าบอกว่าชอบมันจริงๆนะ
ช่างจริงหวังแต่งเลย
ทางพี่ฟ้าหน่อย สมมติเป็นอันดา บิดตัวเข้าหาอันดานิดนึง อ่ะ
ไอ้ควยแล้วก็ตบ
ที่ดูแล ไม่ใช่เธอก็ไม่เอา ตรงใจ